โหงพยาบาท คุณมณียังพยายามต่อรอง ฉันบอกให้เงียบยังไงล่ะหรือว่าแม่มณีอยากเจ็บตัวซ้ำสอง ในลาภตวาดกลับ ไอ้ลาภ เอ็งยอมรับผิดเสียดีๆปล่อยแม่มณีแล้วออกมาให้กุมตัวเสียโดยดีแล้วข้าจะให้กรมพระอัยการสั่งลงโทษสถานเบา ทันใดนั้นเสียงของเจ้าหมื่นสุรศรีก็ดังมาจากด้านนอกของกระท่อม คุณพระนาย คุณมณีดีใจโพล่งขึ้นมายังลืมตัว ก่อนจะถูกในลาภลากตัวมาเธอปลดเชือกที่มัดมือของเขาออกแล้ว ชายหนุ่มก็คงแก้ปมที่เหลือแล้วจึงตามมาช่วย ไอ้ชาติชั่ว มึงไม่ต้องมาขู่กูอย่างไรเช้านี้มึงก็ต้องปล่อยกูกับแม่มณีหนีไป หรือไม่เช่นนั้นกูจะให้ตายพร้อมกันทั้งหมดในเรือนนี่แหละ ในลาภตะโกนโต้ตอบด้วยน้ำเสียงโกรธจัด เอ็งรู้หรือไม่เพลานี้ ไอ้ดำไอ้แดงที่หนีไปก่อนถูกในเกลี้ยงตามไปหักคอหมดแล้วถ้าเอ็งไม่มอบตัวข้า ก็ช่วยอันใดไม่ได้ดอกนะ ในเกลี้ยงไม่ปล่อยเอ็งแน่ๆอีกฝ่ายตะโกนบอกอย่างกล้าๆกลัวๆมึงไม่ต้องมาทำเป็นขู่กูไอ้ชาติหมา ในลาภพูดไม่ทันขาดคำ ร่างของชายฉกรรจ์คนหนึ่งก็ลอยผ่านประตูเข้ามา แล้วตกลงตรงหน้าของมัน เฮ้ยไอ้ดำ ในลาภร้องโวยวายด้วยความตกใจ ใบหน้าถอดสีมือไม้สั่นขึ้นมากระทันหัน ร่างของไอ้ดำนอนนิ่งไม่ไหวติง รอบคอของมันเป็นสีเขียวคล้ำ ศีรษะมีสภาพบิดพับจนผิดรูปดวงตายังเบิกโพลงลิ้นจุกอยู่คาปาก บอกให้รู้ว่าถูกบีบคอจนตายก่อนที่กระดูกต้นคอจะหัก ไอ้สารเลวมึงทำอันใดกับคนของกู ถึงจะหน้าซีดเผือดหัวใจเต้นระทึกแต่ในลาภก็ยังไม่ยอมแสดงความอ่อนแอออกมา ศพไอ้แดงที่มีลักษณะไม่ต่างกันถูกโยนตามเข้ามาราวกับเป็นเพียงกระสอบนุ่นที่ไร้น้ำหนัก ไอ้แดง ครั้งนี้มือในลาภที่ถือดาบอยู่ถึงกับสั่นระริก พระของเองน่ะอยู่ที่ข้าเองไม่มีอะไรคุ้มกะลาหัวอีกแล้ว ไอ้ลาภทำตามที่ข้าบอกเถิดนะ เจ้าหมื่นสุรศรีตะโกนย้ำเสียงสั่น ไม่มีใครรู้ว่าข้างนอกกระท่อมเวลานี้ตกอยู่ในบรรยากาศเช่นไร ชายหนุ่มกำลังยืนถือดาบด้วยความหวาดระแวง มืออีกข้างก็กำสร้อยพระแน่น มันคือสร้อยของนายลาภที่บังเอิญกระเด็นตกลงมาบนตักของเขาพอดี เยื้องไปทางด้านหลังมีร่างไร้ศีรษะของไอ้เกลี้ยงยืนโงนเงนอยู่ มันเป็นความรู้สึกที่พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเมื่อเขามีภูตผีปีศาจเป็นกองหนุน คุณพระนายคะ พ่อของมณีอยู่ข้างนอกนั่นใช่หรือไม่ หญิงสาวตะโกนถามกลับไปด้วยความดีใจ ใช่แล้วจ้ะแม่มณี ผี หมายถึงในเกลี้ยงก็ยืนอยู่กับฉันด้วย เขาตอบพลางกลืนน้ำลายดังเอื้อกใหญ่ แต่แก้วแม่เพนเห็นหรือไม่ มณีบอกแล้วว่าพ่อกำลังมาช่วย เธอหันไปกระซิบกระซาบกับสองคนที่ยังนั่งอยู่ด้านหลัง ในแก้วทำหน้าเหลอหลาพูดอะไรไม่ออก ได้แต่มองศพที่นอนเกยก่ายกันอยู่บริเวณใกล้ประตูกระท่อม แล้วเลื่อนสายตามามองหน้าเธอสลับกันไปมา หยุดพูดประเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่หยุดฉันจะฆ่าทิ้งเสียให้หมด ในลาภที่กำลังขวัญเสียอย่างหนักได้ยินเสียงพูดยังดีอกดีใจของคุณมณีก็เกิดบ้าบิ่นขึ้นมา ในลาภเห็นหรือไม่ ยอมให้คุณพระนายกุมตัวเสียเถิดอย่างไรก็หนีไม่พ้นดอกแล้วฉันจะบอกให้พ่อละเว้นในลาภ หญิงสาวยังพยายามหว่านล้อม ฉันบอกให้หุบปากอย่างไรเล่า ความลืมตัวทำให้ในลาภโผล่เข้าไปตบหน้าคุณมณีเต็มแรงจนเธอเซถลาไปตามแรงมือ แล้วทันใดนั้นอีเพนที่นั่งตาขวางมองทั้งสองคนโต้เถียงกันอยู่ด้วยท่าทางหวาดระแวงและกระสับกระส่าย ก็กระโจนเข้าไปหาชายหนุ่มเต็มแรง จนเขาล้มฟาดกับพื้น แล้วใช้โซ่เส้นยาวที่ล่ามขาตัวเองรัดคอเขาเอาไว้ เกิดอันใดขึ้นแม่มณี เจ้าหมื่นสุรศรีได้ยินเสียงร้องของคุณมณีก็ไม่สนใจอะไรอีก ถามพลางวิ่งพรวดพลาดเข้ามาในกระท่อม แล้วก็ต้องตกตะลึงกับภาพที่เห็น อีเพนกำลังนั่งยองๆคล่อมอยู่เหนือร่างของในลาภ ใบหน้าของนางบิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้น สองมือดึงโซ่ที่พันไขว้กันอยู่บนคอในลาภยังเอาเป็นเอาตาย ขณะที่ชายหนุ่มโชคร้ายก็พยายามดิ้นรนรั้งมือของอีเพนให้คลายโซ่ออก พอคุณมณีลุกขึ้นมาเห็นเหตุการณ์ก็ลืมความเจ็บปวดบนใบหน้า วิ่งเข้าไปห้ามอีเพนด้วยความตกใจ แม่เพนแม่เพนพอจะจ้าปล่อยในลาภไปเถิดนะจ๊ะ อีเพนพอได้แล้วลูก ไอ้แก้วเองถูกมัดมือมัดเท้าอยู่เข้าไปช่วยเหลือใครไม่ได้ ก็ยังร้องบอกลูกสาวด้วยอีกคน แต่ไม่ว่าใครจะพยายามทำอย่างไร อีเพนก็ไม่ยอมหยุดมีแต่ยิ่งออกแรงมากขึ้น ความจริงแล้วร่างกายที่สู้ผอมมีแต่กระดูกของนางไม่น่าจะสู้แรงของนายลาภได้เสียด้วยซ้ำ หากกลายเป็นว่าทั้งคุณมณีและเจ้ามือสุรศรีก็ยังช่วยกันแกะนิ้วของนางออกจากโซ่ไม่ได้ ปล่อยกู ใบหน้าของนายลาภกลายเป็นสีเขียวคล้ำเริ่มมีอาการหายใจไม่ออก อดทนไว้ก่อนนะนายลาภ แม่จ๋าปล่อยเขาไปเถิดถือว่าเอาบุญนะจ๊ะ คุณมณียังไม่คิดจะยอมแพ้ ถึงเธอจะเกลียดชังในลาภมากแค่ไหนแต่ก็ไม่สามารถทำใจมองชายหนุ่มตายในสภาพอเนจอนาถอย่างนี้ได้ หากจู่ๆอีเพนซึ่งเสียสติมาตลอด18 ปีก็หันมาตะคอกหญิงสาว ไม่ได้ มันทำลูกกู กูจะฆ่ามัน ได้ยินอย่างนั้นดวงตาของคุณมณีก็เบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ แม่เพน แม่เพนรู้หรือจ้าว่ามณีเป็นลูก ไม่มีเสียงตอบกลับจากอีเพน มีแต่เสียงความอึดอัดทุรนทุรายของนายลาภ จากนั้นอีกไม่กี่อึดใจ มือสองข้างของชายหนุ่มที่ตะกุยแขนข่วนอีเพนจนถลอกปอกเปิกก็ค่อยๆตกลงข้างตัว ขณะที่สองเท้าซึ่งถีบเตะอยู่ในอากาศก็เริ่มร่วงลงมาช้าๆแล้วหยุดนิ่งไป แม่มณีจ๊ะไอ้ลาภตายเสียแล้ว แม่เพนพอเถอะจ้าในลาภจะตายอยู่แล้วนะจ๊ะ คุณมณีพยายามอ้อนวอนอีเพนผู้เป็นแม่ให้คลายโซ่บนลำคอของในลาภ แต่อีเพนไม่ยอมฟัง ดวงตาของนางจ้องมองใบหน้าของในลาภด้วยความโกรธแค้น มือผอมเกล็นราวกับโครงกระดูกค่อยๆรั้งโซ่เหล็กให้กระชับขึ้นเรื่อยๆมันทำลูกกู กูจะฆ่ามัน อีเพนคำราม สองมือก็กระชากโซ่สุดแรงจนได้ยินเสียงกระดูกต้นคอของในลาภหัก คุณมณีก้มลงมองหน้าในลาภทั้งน้ำตา แต่พอเห็นใบหน้านั้นอีกครั้ง มันกลับเปลี่ยนไปเป็นใบหน้าที่คมเข้มของเจ้าหมื่นสุรศรีหนาถภักดี แม่เพน นี่แม่เพนทำอะไรลงไป เธอกรีดร้องประคองใบหน้าของชายหนุ่มไว้ในมือ แล้วทิ้งตัวลงไปนอนเคียงข้างศพ แนบแก้มที่เปียกปอนข้างหนึ่งเข้ากับแก้มที่เย็นชืดของเขา ร้องไห้สะอึกสะอื้น เลิกร้องห่มร้องไห้แล้วลุกขึ้นไปผลัดผ้าเสีย นี่มันวันแต่งงานของหล่อนนะ อีเพนหันมาร้องสั่ง และไม่รู้ว่าทำไมเธอจึงลุกขึ้นอย่างว่าง่าย แล้วปล่อยให้อีเพนจูงมือเดินออกไปจากศพของเจ้าหมื่นสุรศรี มองตรงไปข้างหน้าเห็นแต่หมอกควันสีขาวนวล แต่เพียงครู่เดียวมันก็ค่อยๆจางลงจนมองเห็นออกหลวงเมธีศรีสุภลักษณ์นั่งอยู่บนตั่ง สวมเสื้อราชปะแตนไหมนุ่งผ้าม่วงหมวกหางนกยูงเต็มยศ บนเสื่อด้านล่างมีเครื่องพิธีแต่งงานพานดอกไม้สดวางอยู่ เจ้าบ่าวแต่งตัวคล้ายคลึงกัน นั่งพับเพียบอยู่ด้านหน้าออกหลวงเมธี พอหันมามองเธอกลับเห็นเป็นในลาภ นี่มันเรื่องอันใดคะแม่เพน คุณมณีรู้สึกสับสนไปหมดตัดสินใจหันไปถาม แต่แล้วก็ต้องอุทานออกมาด้วยความตกใจเพราะคนที่เดินจูงมือเธออยู่หันมาตะคอกใส่หน้า กูไม่ใช่อีเพน และใบหน้านั้นก็เป็นใบหน้าของคุณยี่สุน ที่แยกเขี้ยวยิงฟันใส่เธออย่างดุร้าย คุณมณีลุกพรวดพราดขึ้นมาจากเตียงนอน มองไปในความมืดรอบๆตัว เห็นเป็นห้องนอนของตัวเองที่คุ้นเคยมาตลอดชีวิตก็ต้องถอนหายใจด้วยความโล่งอก ที่แท้มันก็แค่ฝันร้าย และฝันร้ายในชีวิตจริงของเธอก็จบลงไปตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้ว พ่อจ๋า พ่อเกลี้ยง พ่ออยู่ที่ไหนกันจ๊ะ ในคืนนั้น หลังจากที่นายลาภถูกอีเพนใช้โซ่ล่ามเท้ารัดคอจนตาย คุณมณีก็รีบวิ่งออกมาจากกระท่อมเพื่อจะไปกราบผีไอ้เกลี้ยงผู้เป็นพ่ออีกสักครั้ง หากไม่มีวี่แววของมันแม้แต่น้อย ขณะที่ความรู้สึกอ่อนแอกำลังจู่โจมจิตใจของเธอจนดวงตาเริ่มจะมีหยดน้ำเอ่อคลอ ในฐานะลูกอกตัญญูที่ไม่เคยเข้าใจความหวังดีของพ่อแท้ๆ และไม่มีแม้แต่โอกาสจะแสดงความเคารพรัก จู่ๆคุณมณีก็ได้ยินเสียงอุทานด้วยความตกใจของไอ้แก้ว เธอก็วิ่งกลับเข้าไป และพบว่าอีเพนกำลังยืนอยู่กลางกระท่อม ท่ามกลางกองศพของนายลาภและลูกสมุน ท่าทีของนางกลับดูสงบนิ่งจนน่าแปลกใจ เบื้องหน้าของอีเพนมีชายวัยกลางคนรูปร่างสูงใหญ่ แต่งตัวด้วยผ้านุ่งโจงกระเบนสะอาดสะอ้าน ไม่สวมเสื้อ ยืนนิ่งอยู่ในอากัปกิริยาที่ไม่แตกต่างจากอีเพน ใบหน้าของชายคนนั้นดูคุ้นตา และคุณมณีจำได้ว่ามันก็คือใบหน้าของไอ้เกลี้ยงนั่นเอง เพียงแต่ครั้งนี้ไม่มีคราบเลือดหรือเค้าความน่ากลัวใดๆเหลืออยู่ นอกจากรอยเส้นสีแดงที่พาดอยู่รอบลำคอ สายตาของมันที่จ้องมองมายังใบหน้าของอีเพน ดูอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความห่วงหาอาทรอย่างเห็นได้ชัด ในขณะเดียวกับที่อีกฝ่ายก็มองกลับไปในลักษณะเดียวกัน ไม่ต้องมีใครบอกหรืออธิบาย คุณมณีก็รู้ได้ทันทีว่า นี่คือโอกาสสุดท้าย ที่เธอจะได้มองเห็นพ่อแท้ๆอย่างเต็มตา แต่เธอก็รู้เช่นกันว่า นี่ไม่ใช่เวลาของเธอ หากเป็นเวลาของผู้หญิงอีกคน ที่รอคอยพ่อของเธอมานานกว่า และเธอก็เต็มใจที่ผู้หญิงคนนั้นจะได้รับโอกาสนี้ไป หญิงสาวมองทั้งคู่ด้วยความรู้สึกที่ตื้นตันใจยังบอกไม่ถูก แล้วน้ำตาที่ทำท่าจะไหลก่อนหน้านี้ก็ร่วงหล่นลงบนแก้มทั้งสองจนได้ คุณมณียังไม่ทันจะยกมือขึ้นเช็ด เจ้าหมื่นสุรศรีหนาถภักดีที่มายืนอยู่ข้างๆก็คว้ามือข้างนั้นไปกุมเอาไว้เสียก่อน และก่อนที่ชายหนุ่มจะพูดอะไรออกมา ไอ้เกลี้ยงก็เอ่ยขึ้นท่ามกลางความประหลาดใจของทุกคน แม่เพน ขอโทษที่ฉันปล่อยให้แม่เพนรอนานอย่างนี้ ตอนนี้ฉันมาตามสัญญาแล้วนะ มือทั้งสองของมันเอื้อมไปจับมือของอีเพนมากุมไว้ ขอบใจจ้าพี่เกลี้ยง อีเพนตอบกลับไป สิ่งที่คุณมณีเห็นตรงหน้ามันคือปาฏิหาริย์ และมันก็ทำให้เธอต้องร้องไห้ออกมาด้วยความลืมตัว แม่มณี ทันใดนั้นไอ้เกลี้ยงก็หันมาพูดกับลูกสาว เพลานี้พ่อหมดห่วงแล้ว ฝากแม่มณีและพ่อแก้ว ดูแลแม่เพนแทนพ่อด้วย บอกเพียงเท่านั้น ร่างของไอ้เกลี้ยงก็ค่อยๆซีดจางลงและเลือนหายไปในที่สุด ทิ้งให้หญิงสาวทอดสายตามองดูผู้เป็นแม่ที่ยังยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นด้วยความรู้สึกเวทนาและสะเทือนใจไปพร้อมกัน แม้จะไม่มีโอกาสได้กราบลาแต่อย่างน้อยๆภาพสุดท้ายที่คุณมณีเห็นก่อนไอ้เกลี้ยงจะจากภพภูมินี้ไป นั่นก็คือรอยยิ้มอันอบอุ่นและเป็นสุขของผู้เป็นพ่อ หลังจบเหตุการณ์ในคืนนั้น วันรุ่งขึ้นเจ้าหมื่นสุรศรีก็ไปรอพบออกหลวงเมธีตั้งแต่ไกโฮ และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังอย่างละเอียด พร้อมทั้งเรียกคุณมณีไปกราบเท้าขอขมาลาโทษชายสูงวัย บอกความจริงว่าเธอเป็นลูกของไอ้เกลี้ยงและอีเพน ไม่ได้มีสายเลือดใดๆของเขา โดยจะมาขอลาไปอยู่ต่างเมืองกับแม่และตา หากออกหลวงเมธีกลับไม่อนุญาตและบอกทั้งน้ำตาว่า จะอย่างไรก็เห็นเธอเป็นลูกเสมอ สำหรับคุณยี่สุน แม้จะมีความผิดมหันต์ที่ร่วมมือกับในลาภทำผิดคิดร้ายกับเจ้ามือสุรศรีจนถึงแก่ชีวิต แต่ออกหลวงเมธีก็ขอไม่ให้เอาความ แล้วสั่งให้ล่ามเท้าไปอยู่ที่กระท่อมดงกล้วยท้ายสวนแทนอีเพน โดยให้อีบัวตามไปเป็นบ่าวรับใช้ หุงหาทำกับข้าวกับปลาคอยดูแลกันอยู่ที่นั่นไม่ให้กลับมาขึ้นเรือนอีก ส่วนอีเพนที่แม้จะได้สติกลับคืนมาชั่วขณะ หากเมื่อไอ้เกลี้ยงจากไปแล้วนางก็กลับไปเป็นคนเสียสติเช่นเดิม ซึ่งคิดแล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนาง ไม่ต้องเผชิญกับความสูญเสีย ไม่ต้องทุกข์ร้อนใดๆกับโลกแห่งความเป็นจริงอีก และหลังจากที่คุณมณีได้พานางและไอ้แก้วไปกราบออกหลวงเมธีเพื่อขออโหสิกรรมต่อกันแล้ว ชายสูงวัยก็อนุญาตให้เจ้ามือสุรศรีรับตัวไปดูแลต่อที่ต่างเมืองตามที่ตั้งใจไว้ จะเหลือก็แต่คุณมณีที่ออกหลวงเมธียังไม่อนุญาตให้ไปไหน จนกว่าจะพ้นวันทำพิธีขันหมากสู่ขอเสียก่อน และนั่นก็คือเรื่องราวในเช้าวันนี้ คุณมณีเจ้าขาตื่นหรือยังเจ้าคะ รีบไปล้างหน้าล้างตาผลัดเปลี่ยนชุดประเดี๋ยวนี้ จะได้ทันฤกษ์ขบวนขันหมากนะเจ้าคะ เสียงอีพยอมมาร้องเรียกอยู่ที่หน้าประตู เตือนให้หญิงสาวรีบก้าวเท้าลงจากเตียงนอนพร้อมกับขานกลับไป ตื่นแล้วจ้าตื่นแล้ว หลังจากทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อย คุณมณีก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดผ้าลูกไม้แขนหมูแฮมสีเหลืองนวล นุ่งผ้าม่วงโจงกระเบนผ้าไหมสีเม็ดมะปราง โดยมีอีพยอมกับแม่ช่วยดูแลหยิบจับอยู่ในห้องด้วย จากนั้นก็นั่งลงหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง เปิดโหลแก้วหยิบเอาเม็ดแป้งร่ำมาบีและบดใส่ฝ่ามือจนละเอียดดีแล้วจึงค่อยทาลงไปบนใบหน้าอย่างบรรจง ก่อนจะทาสีผึ้งให้ริมฝีปากเป็นมันวาวชุ่มชื้น โดยไม่ลืมที่จะแต้มน้ำปรุงซึ่งเป็นของกำนันชิ้นแรกที่เคยได้รับจากเจ้าบ่าว ถ้าทุกคนลุกมาช่วยเตรียมงานต้อนรับขบวนขันหมากตั้งแต่ยังไม่ไก่โห เช่นเดียวกับออกหลวงเมธีที่ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก่อนคนอื่น ก่อนที่คุณมณีออกจากห้องมาที่ชานเรือน ก็เห็นชายสูงวัยนั่งอยู่บนแหย่งหรือสับประคับไม้สักแกะสลักขนาดใหญ่ หรือต่างแบบล้านนาที่มีพนักล้อมสามด้าน ซึ่งตั้งอยู่ชิดผนังตรงกลางเรือนข้างตู้กระจกวางเครื่องลายคราม หญิงสาวเดินเข้าไปใกล้จึงเปลี่ยนเป็นนั่งลงแล้วคลานเข่าเข้าไปหาก่อนกราบเท้า คุณหลวง คุณพ่อตื่นนานแล้วหรือคะ <laughs> วันแต่งงานลูกสาวทั้งคนก็ต้องรีบตื่นมารอรับแขกเรือสิ ชายสูงวัยตอบ ไม่ไหวสับพยอกต่อ แล้วก็คำคุณหลวงน่ะฟังผิดหูนักอย่าให้ได้ยินอีกเทียว ไม่เช่นนั้นพ่อจะไม่มองหน้าอีกเลย พูดจบก็หันไปหยิบเอากล่องทองคำลงยารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามายื่นให้คนตรงหน้า อ้าว เอาไปใส่เสีย ออกเรือนไปไม่มีทรัพย์ติดตัวไปบ้างเลย คนจะดูถูกมาถึงพ่อ อันใดหรือคะ คุณมณีรับมาเปิดก็พบว่าเป็นเครื่องทองลวดลายเก่าแก่ ประกอบไปด้วยสร้อยคอที่ห้อยด้วยจี้ประดับเพชรซี่เป็นรูปทับทรวง ลายประจำยามเข้าชุดกับกำไลต้มหูและแหวน คุณพ่อ มณีรับไว้ไม่ได้ดอกค่ะ ของมีค่าเช่นนี้ เธอตกใจลนลานปฏิเสธ รับไปเถิด พ่อสั่งทำไว้ตั้งแต่แม่มณีเริ่มเป็นสาว ตั้งใจจะให้ในวันแต่งงาน เขายิ้มให้ หญิงสาวมองเห็นวาวน้ำในดวงตาก็รู้ว่ามันคือน้ำตาแห่งความดีใจของผู้เป็นพ่อที่ได้เห็นบุตรสาวออกเรือน ทั้งยังรู้ว่าถึงอย่างไรก็ขัดไม่ได้ จึงจำใจก้มลงกราบเท้าอีกครั้ง ขอบพระคุณมากค่ะคุณพ่อ วันนี้ต้องมีความสุขเหตุใดแม่มณียังร้องไห้อีก น้ำตาที่หยดลงบนหลังเท้าของออกหลวงเมธี ทำให้เขาต้องเชยแก้มของเธอขึ้นมามอง ดูสิแก้มเป็นคราบแป้งแล้ว ไม่ไหวเลยจริงๆลูกคนนี้ พยายามกระเซา พอถึงเวลาออกเรือนจริงๆก็ใจหายเหลือเกิน เป็นห่วงคุณพ่อไม่อยากจากไปไหน เรือนหอพ่อพระนายก็ไม่ได้ไกลนักดอก คิดถึงพ่อเมื่อใดก็นั่งรถเจ๊กมาได้ทุกเมื่อ แต่ผัวดีๆน่ะพลาดไปจะหาใหม่ไม่ได้ดอกนะ <laughs> ว่าแล้วก็หัวเราะ ทำเอาอีกฝ่ายต้องขอนจนหน้าแดงก่ำ ขณะนั้นเองออกหลวงเมธีที่ยังจ้องมองคุณมณีอย่างไม่วางตา ก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ แม้ที่ผ่านมาเขาจะคาดหวังให้เจ้าหมื่นสุรศรีหนาถภักดีกับคุณมณีได้แต่งงานกันโดยเร็ว แต่เมื่อเวลานั้นมาถึงจริงๆกลับรู้สึกเช่นเดียวกับลูกสาว ทุกอย่างมันช่างรวดเร็วและน่าใจหายเหลือเกิน การได้เห็นลูกนกตัวน้อยๆที่เขาคอยฟูมฟักเลี้ยงดูมาตลอดกำลังจะโบยบินเพื่อจะออกไปสร้างรังของตัวเอง มันทำให้ชายสูงวัยอดไม่ได้ที่จะนึกย้อนไปถึงวันแรกที่พบหน้าและได้อุ้มเธอไว้ในอ้อมอก มันเป็นความทรงจำที่เขาไม่เคยลืมเลือน แม้จะผ่านไปถึง18 ปีแล้วก็ตาม คุณพ่อ เห็นอีกฝ่ายนิ่งเงียบไป คุณมณีก็อดทักด้วยความห่วงใยไม่ได้ คุณพ่อคิดเรื่องอันใดอยู่หรือคะ แม่มณีรู้หรือไม่ วันที่แม่มณีเกิดพ่อเป็นคนแรกที่ได้อุ้มแม่มณี เขาบอกพลางหลับตา พยายามระลึกถึงความรู้สึกในตอนนั้นอีกครั้ง หญิงสาวฟังแล้วภายในหัวใจทั้งอบอุ่นและสั่นสะท้านไปพร้อมกัน ที่ผ่านมาออกหลวงเมธีไม่เคยพูดถึงเหตุการณ์ในวันที่เธอถือกำเนิดเลยสักครั้ง และเธอก็เพิ่งจะเข้าใจในเหตุผลเมื่อ1 สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง นั่นเป็นเพราะเขาพยายามที่จะเลี่ยงการคิดถึงอีเพนผู้ที่เคยเป็นภรรยาน้อย การที่ชายสูงวัยตัดสินใจพูดถึงในวันนี้จึงมีความหมายทั้งกับเธอและเขา ก่อนหน้านั้นพ่อไม่เคยเอาใจใส่แม่เพนของแม่มณีเลย นึกแต่ว่าหล่อนเป็นเครื่องมือในการสร้างทายาทให้พ่อก็เท่านั้น ดวงตาของเขามีแววสำนึกผิด หากในวันที่แม่มณีกำลังจะคลอดพ่อกลับตื่นเต้นดีใจไปเดินวนเวียนอยู่หน้าห้องของแม่เพนไม่เป็นอันหลับอันนอน คุณพ่อ คุณมณีพูดอะไรไม่ออกได้แต่ยื่นมือไปกุมมือของอีกฝ่ายไว้ ทันทีที่ได้ยินเสียงแม่มณีร้อง พ่อก็รีบปรีเข้าไปเพื่อที่จะดูว่าลูกของพ่อหน้าตาเป็นเช่นไร และพอได้เห็นแม่มณีเพียงแวบเดียว พ่อก็ตกหลุมรักแม่มณีจนถึงกับบอกตัวเองว่า จากนี้ไปพ่อจะใช้ชีวิตทั้งชีวิตทำทุกอย่างให้แม่มณีมีความสุขที่สุด คุณพ่อคะ มณี ในที่สุดน้ำตาของเธอก็ไหลออกมาอีกจนได้ ซึ่งก็ไม่ต่างกับผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพ่อ พ่อเคยคิดว่าการที่พ่อรักแม่มณีมากถึงเพียงนี้ แม้จะเกิดจากแม่เพนที่พ่อไม่เคยใยดี นั่นก็เพราะแม่มณีมีสายเลือดของพ่ออยู่ในตัว หากวันนั้นวันที่แม่มณีมากราบขอขมาและบอกว่าไอ้เกลี้ยงคือพ่อที่แท้จริง พ่อจึงรู้ว่าการที่พ่อรักแม่มณีนั้น ไม่ได้เกี่ยวกับเงื่อนไขใดเลย กลับเป็นพ่อเสียเองที่น้อยใจ กลัวว่าแม่มณีจะไม่เห็นพ่อเป็นพ่ออีกแล้ว มณีจะคิดเช่นนั้นได้อย่างไรคะ คุณพ่อเป็นผู้เลี้ยงดูมณีมาจนป่านนี้ ทันใดนั้นเสียงโห่ฮาของขบวนขันหมากก็ดังแว่วมาแต่ไกล ออกหลวงเมธีจึงยิ้มให้ทั้งน้ำตา รีบลุกขึ้นจากแยงและบอกกับเธอ พ่อเพียงต้องการบอกในวันนี้ วันที่แม่มณีกำลังจะจากอกพ่อไปว่า ถึงอย่างไรแม่มณีก็เป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของพ่อตลอดไป พูดแล้วออกหลวงเมธีก็ก้มลง ประคองคุณมณีให้ลุกขึ้นยืนด้วยกัน มณีก็ต้องการบอกคุณพ่อเช่นกันค่ะว่า มณีเป็นคนที่โชคดีที่สุดที่มีพ่อแท้ๆถึงสองคน เธอโผเข้าไปกอดอีกฝ่ายแน่น ก่อนที่ชายสูงวัยจะยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาบนใบหน้าอย่างกระดากอาย แล้วเปลี่ยนน้ำเสียงยิ้มไล่ เอาละเอาละขบวนขันหมากมาแล้วรีบไปใส่ทองหยองที่พ่อให้เสียเร็วๆแล้วก็ทาแป้งเสียใหม่ด้วยล่ะอย่าให้พ่ออายคน อีย้อยอีทองสุกอีอุ่นขันหมากมาแล้วรีบไปเตรียมรับเร็วเข้า เจ้าค่ะคุณหลวง เสียงขานรับดังขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มของบรรดาข้าทาสที่คุ้นตา คุณมณีถือโอกาสที่ทุกคนกำลังลุกลนเตรียมตัว ค่อยๆเหลียวมองไปทุกมุมของเรือนที่เธอเคยอาศัยมาตั้งแต่เกิด 18 ปีที่ผ่านมา ชีวิตของเธอไม่เคยขาดตกบกพร่อง ทำให้อดไม่ได้ที่จะคิดถึงบุญคุณที่คุณยี่สุนเลี้ยงดูเธอมา แต่ทุกอย่างย่อมเป็นไปตามกงเกวียนกรรมเกวียน ไม่มีสิ่งใดจะเปลี่ยนแปลงได้ วันนี้เธอมีความสุขที่สุด แต่ก็คงจะมีความสุขมากกว่านี้ หากมีพ่อแม่แท้ๆอยู่ร่วมส่งตัวด้วย คิดแล้วดวงตาของคุณมณีก็เอ่อคลอไปด้วยหยดน้ำตาอีกครั้ง หากมันเป็นน้ำตาของความสุข สุขที่ได้ทำหน้าที่ของลูกอย่างครบถ้วนแล้ว เธอได้ไถ่บาปให้พ่อแม่ที่เลี้ยงเธอมา ได้ปลดปล่อยความห่วงอาลัยความเครียดแค้นชิงชังให้พ่อแม่โดยสายเลือด และหวังว่านับแต่นี้ไป เรือนแห่งนี้จะไม่มีความทุกข์ใดๆมาสิงสู่อยู่อีกตลอดกาล และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของโหงพยาบาท ติดตามเรื่องราวอื่นๆของ Alone wolf comet ได้ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ